เรามาที่ป่าไกลไปสำรวจหาของนั่นไงกระเป๋าลองเปิดดูซิข้างในมีอะไรหรือเปล่า โอ้ของเต็มเลยแต่เสียดายกระเป๋าเราเต็ม ช่วงระหว่างทางเราตกไล่ล่าทำได้แต่หนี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 เราก็ลืมไปในมือเราก็มีอาวุธนี่หันกลับสู้กับมันฟันช่างช่าง ช่าง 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 ช่างโอ้พวกมาแล้วช่างช่างหนีเร็วหนีหนีหนีวิ่ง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 โอ้มาอีกแล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่งทำได้แต่วิ่งเท่านั้นแหละ โอ้เราสู้มันไม่ค่อยได้ย่อยโดนอีกแล้วนั่นไงมันวิ่งหนีเร็ว เราต้องหาอาวุธเปลี่ยนแล้วนั่นไงมีดคัตเตอร์น่าจะสู้กับมันได้ช่าช่าช่าเป็นไงล่ะโดนมีดคัตเตอร์หน่อยเป็นไงช่าช่า นั่นไงกระเป๋าเปิดดูซิข้างในมีอะไรเปล่าอุ้ย ตัวซอมบี้เข้ามา ฟันมันช่า เปิดดูแบบโอ้ของเต็มเลยแต่เราไม่สามารถเอาไปได้ ถ้าไม่ได้แต่เชือกเท่านั้น ทำไงดีโอ้หมาบ้าฟันมันซะ เจอแล้วหมาบ้าแล้วช่าช่าโอ้โซเซแล้วช่า ช่าช่า ช่าช่า ช่าช่าช่า ช่าช่าช่า ก็มันอีกแล้วช่าช่าโอ้มาเต็มเลยโอ้ ไม่นะ ฟันมันสิช่าช่าช่า โอ้ level up แล้ว ทีนี้เลือดเราก็เต็มแล้วเราก็สำรวจได้สบายเลย โอ้ ที่ตัวมันสามารถดูของได้ด้วย นั่นไงเนื้อ เชือก ทีนี้เราก็สามารถ craft กระเป๋าได้แล้ว โอ้แต่ยัง craft ไม่ได้เราขาดหญ้าเราต้องทำหาหญ้าก่อน เจอแล้ว นั่นไง นั่นไง ทีนี้ก็ craft กระเป๋าได้แล้ว โอ้ดูสิช่องเราเพิ่มมาแล้ว โอ้โซซีช่า โอ้ตัวนี้ให้สายไฟฮะ จะสำรวจต่อไปเก็บกล่องเท่านั้นเนี่ยตามหากล่องไปเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยเก็บจนกว่าจะเก็บไม่ได้ เก็บไป เก็บไปอีก เอาอีก แต่ละกลับแล้ว